ไปเล่นกับเมียที่บ้านเลย
ใครมีเมียพี่ไม่มีพี่โสด พี่ยังไม่มีเมียหรอกเพราะมีเมียแม่งโคตรปวดหัวเลย
ใช่ใครได้พี่ไปเป็นผัวนะเวรกรรมไตห่าเลย
ช่างแม่งมัน ไม่เป็นไร
พี่เกดฉันไม่มีอะไรจะคุยกับพี่หลีกทางไป
เอางี้ เดี๋ยวแต่พี่มี แหม ว่าช็อตแล้วก็เดินหนีมันไม่ได้นะพี่กุลนี่อย่างพี่ก็ไม่ได้ผิดอะไรนี่ ฮะ
จะไม่ผิดได้ไง
แค่ฉีกกระดาษแค่นี้มาต่อยหน้าพี่มันผิดไอ้แก้วอะ
พี่แก้วเขาอยู่ของเขาดีๆพี่ไปหาเรื่องเขาเขาต่อยให้ก็ดีแล้วสมควรแล้ว
พูดแบบนี้แสดงว่ารักไอ้แก้วมาก
ใช่ฉันรักพี่แก้วเพราะว่าพี่แก้วน่ะเขาเป็นคนดีเป็นคนกตัญญูไม่ใช่คนนิสัยไม่ดีแบบพี่เกกมาเรกเกเรเข้าไปทั่ว
เอ้ยพี่ก็ดีนะ เนี่ย
ดียังไงฮะ
อ่ะดีไม่ห่างเหินเลย
เออเหมาะแล้ว
เจ็บจี๊ด พี่กุลเอางี้ดีกว่า พี่อยากรู้ว่าพี่กุลรักไอ้แก้วเนี่ยพี่ก็ดีใจว่าไอ้แก้วมันคนดีไงพี่เป็นคนไม่ดีแต่ว่า รักกันมากเลยใช่ไหม
ทำไม
ไอ้แก้วมันทำพี่เจ็บมันทำพี่อายมันต่อยพี่ต่อหน้าผู้หญิงต่อหน้าคนในวัด พี่ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดสิ่งของสิ่งไหนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไอ้แก้วรักไอ้แก้วหวง โดยเฉพาะ ผู้หญิงของมันเนี่ย พี่ก็จะทำร้ายให้มันชิบหายต่อหน้าต่อตาถ้ากูรู้ ว่าไอ้แก้วมันรักมึงมาก
อะไรฮะ
และกูอยากจะรู้นะถ้าไอ้แก้วมันรู้ว่ากูเนี่ยเป็นผัวมึงมันจะทำหน้ายังไงวะ
พี่ มันทำอย่างนี้ไงนี่ตบให้หูหลุด ปากดีนะ
หูหลุดไม่ว่าต้องหูพังด้วย โอ้ย
หลีกทางใช่ไหมนะ
มาเถอะว่าแม่มาร่วมพรรษาเราทั้งสอง
ไอ้โรคจิต
เพิ่งรู้เหรอ
หลีกทางใช่ไหมเดี๋ยวนี้นะ
เกตบจริงจังเลยหลุดมาด้วย
ทำไมพี่เกก็จริงจังอย่างเงี้ย มันต้องให้สมบทบาทฮะ
ของเขิงพังหมดแล้ว มาเถิดมา
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
แม่มา
นี่อย่านะ
ร่วมพรรษาเราทั้งสอง
นี่
มาเล่นบท
ช่วยเล่น
รักลิบลอง มาเถิดน้องเนื้อนวล
นี่
มาสิ
พี่อย่างะ ทำไมมาสิ ทำไม
โอ้
ฮะ โอ้โหหลบ ตัวเจ็บไงฮะ ฮะ ทำไม
กลัวของพังเว้ยของมันแพง
พี่อย่าทำอย่างระยำอย่ามาทำปากเถื่อน
ตบเลย
ทำตัวเป็นหมา
ไม่เลยทำอะไรไม่ได้ มาดิ
ทำตัวเป็นหมาขี้เรือน
หน้าชาเลย
จะขอเตือนกระตุ้น
เก็บกดอะไรปะเนี่ย
สันดานมึงเลวสันดานมึงเนี่ยสันดานมึงสันดานมึงเนี่ยไอ้บิ๊ก
ในเรื่องกูไม่ใช่ผัวมึงไปจิกกะลาหัวแบบเนี้ย
ปากดีเหรอ
อะ
ปาก ปากเสีย รีบหลบ รีบหลบทำไมฮะ ฮะ โหอะไร โหอะไร
ตบกูใช่ไหม คืนนี้กูจะแทง
ไม่พี่ตัง
ไม่ไม่เข้าข้าง
อ่ะ
สันดานมึงเลวมันตั้งแต่เกิด ไอ้โรคจิต
เป็นเมียกูเถิดพี่กุลมา
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยเหรอ
เอาแล้วครับท่านผู้ชม
ช่วยด้วยเหรอ
พิกุลจะตกต้องเป็นของน้องเกดหรือไม่
ช่วยด้วยเหรอ มึงตบหน้ากูเหรอ
เอาแล้วครับ
ไป คน
แรงหญิงหรือจะสู้แรงชายครับท่านผู้ชม
เอ๊ะ มึงลิ้นเยอะนะเหรอฮะ อ๋อ โอ้ยคุณ อ๋อ ว้าวแบบซาดิสใช่ไหม จัดให้
ช่วยด้วย
พี่กุล
ไป
ชีวิต
วายสะใจ
ไอ้เกด
อ้ออ้อ อ้อ อ้อ
มึงลุกขึ้นมา
ไอ้แก้วมึงบ้าปะเนี่ย
มึงทำแบบนี้ได้ไง มึงไม่รับผิดชอบพี่กุล แล้วมึงไปข่มขืนพี่กุลได้ไงวะ
มึงรู้เรื่องแล้วเหรอ นี่ไง สะใจวะ มึงทำกูเจ็บ มึงทำกูอาย มึงต้องเจ็บกูร้อยเท่าพันเท่าก็พี่กุลคนรักของมึงไม่ใช่เหรอ กูทำลายมันที่หายหมดเลยเนี่ย
กูไม่ได้รักพี่กุล กูเห็นพี่กุลเป็นน้องสาว แต่กูเสียใจกูไม่คิดเลยว่าน้องชายแจ็คกู จะทำเรื่องเลวได้ขนาดนี้ ถ้ามึงเป็นลูกผู้ชาย กูจะให้โอกาสมึง ไปหาพี่กุลกับกู ไปรับผิดชอบพี่กุลเดี๋ยวนี้
รับผิดชอบพี่กุลเหรอ
ไปกับกู
มันไม่ใช่แม่กูไอ้แก้วไอ้
กูบอก
โอ้ยอ้อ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 แก้วแม่เอาแม่
บอก
ไอ้แก้ว
อ้อ
กูบอกให้มึงหยุดเดี๋ยวนี้
อ้อ
กูบอกให้มึงหยุดไงไอ้แก้ว
ชมบทบาทการแสดง
แม่
อะไรกันเนี่ย
จากน้องเกดดุษฎี
แม่
แกลูก
โอ้ย
บอกไอ้แก้วมึงอย่ามาเก่ง
ไอ้แก้ว
ทะเลาะกันเองไม่อาย
ไอ้เวรเอ้ย
มีกันแค่สวงมีท้องในไส้
มึงจะฆ่าหนู
ทำไมมึงไม่นึกถึง ไหนมึงจงเล่าเฮ้ยกูอยากจะรู้ ว่าใครเป็นผู้ ทำผิด
มันเนี่ยผิด
จึงทนไม่ไหว อยากได้ชิงทำไม ไม่คิดคะนึง
แม่
ทำไม
แม่ฟังฉันนะไอ้แก้วจะฆ่าฉัน
พูดมาเลย
จะเล่าให้ฟังได้นะแม่
แม่ฟังฉันกันพูดกล่าว เดี๋ยวจะเล่า เรื่องราวทั้งหลายนี่
เล่ามา
เพราะความหึงหวง จะบอกแกให้
พูดอะไรวะ
มันจึงให้ร้ายทะลึงแม่ มันเห็นเกต กับพี่กุลโถ ไอ้แก้วมันฉุนมันเฉียว มันอยากครอบครองขับเคี้ยว
แม่อย่าไปฟังมันเลย
จึงเกิดเคี้ยวความหึงมันหึงตัว
นี่มึงมัน
มาเลยมา
อย่า
โคตร ตอแหล
โอ้
ไอ้แก้ว
เจ็บเสียว
ไปเชื่อแม่คำมัน
ทำไมยังไง
ไหว้กูไหว้แม่
ไอ้ลิ้นสองแฉกพูดแต่ชาน
เดี๋ยว
อารมณ์ถึงขั้น หันหึง
มาดิ
มันข่มขืนสาวเจ้า
แม่ มันจะฆ่าฉันนะ
แล้วยังพูดเอาความดี
อะไรกันวะ
น่าจับมาเหยียบขยี้
มา
ความเลวมึงนี้ ที่หนึ่ง
แม่ไปไหนอะ
กูอยากจะหัก
กูไม่ไปแล้ว
ใช้ขวานผ่า
ทำไม
ไอ้น้อง
มึงเนี่ยนะ ไป
หมา อย่างมึง
แม่เดี๋ยวแม่
ไอ้แก้วกูบอกให้มึงหยุด ไอ้แก้วกูบอกให้มึงหยุดไอ้แก้ว ไป
ไม่
ไม่ใช่มึงไป
ปล่อย
เดี๋ยวรอเดี๋ยว
แม่แม่แม่
ไอ้แก้วกูมีมีดแต่กูทำอะไรไม่ได้
มึงวางเถอะ
เฮ้ย
หลายรอบแล้วมึงอะหลายรอบแล้ว
ทำไมอะทำไมอะนี่บ้านกู
ไม่ทำไม
นี่บ้านกูนี่บ้านกู
ไม่
เก็บบ้านกูเหรอ
ไอ้ เกดไอ้เกด
ทำไม
ไอ้เกด
ทำไมทำไมอะ
อีกทีดิ
ทำไมอะ
ไอ้ดีนะแม่งยังเชื่อกู
ไม่ ไม่อีกด้วย
ฮะ
ไม่
อะไรวะ
ขึ้นไปข้างบน
กูถือของแท้
ทำไมถือของ
ไอ้เกด
นี่ถามจริงนะเพื่อมีเรื่องวันๆหาแต่อะไรแดกไง ที่ผายจะตายเพราะมันอยู่แล้วเนี่ย
แม่
เดี๋ยว
ไอ้แก้วจะฆ่าฉันอะ
อะไรกันวะนี่แก้วนี่มันน้องมึงมันจะฆ่ามันได้ยังไงฮะ
แม่ ฉันจะไปฆ่ามันได้ยังไงล่ะมันเป็นน้องชายฉัน
ก็กูเห็นอยู่
แม่ฟังฉันก่อน ฉันขอร้องนะแม่ถึงฉันไม่ใช่ลูกรักแม่ก็ตาม ฉันมันเป็นลูกชังฉันรู้ดี
ไม่ต้องมาช็อตทำไม มันไปทำอะไร
แต่ว่า แม่จะเข้าข้างไอ้เกดจะกี่เรื่องอะไรเนี่ยแม่ก็เข้าข้างมันได้แต่ว่าเรื่องนี้นะแม่เข้าข้างไอ้เกดมันไม่ได้นะมันผิดจริงๆ
ผิดยังไงทำไมน้อยน้อยน้อยไอ้เกดมันไปฆ่าใครก็ตายฮะ
มันไม่ได้ฆ่าก็เหมือนฆ่าแล้วแม่ก็มันไปข่มขืนพี่กุล
เฮ้ย
แล้วมันไม่ได้รักไม่ชอบพี่กุลพี่กุลเป็นผู้หญิงพี่กุลเสียหายนะแม่แม่ต้องให้มันไปรับผิดชอบ
มึงใส่ร้ายกูเลยไอ้แก้ว
แม่จัดการด้วย
นี่กูน น้องมึงนะไอ้แก้ว
เออใส่ร้าย
แม่อย่าฟังมันนี่
เออ
นี่
อะไร
ผมจะไปข่มขืนใคร
เออ
ฮะ
เล่ามา
สภาพอย่างผมนี่มีแต่คนวิ่งเข้าหาผมนะแม่
อุ้ยมันจริง
นี่และอีกอย่างหนึ่งนะนี่เรื่องของเรื่องเป็นแบบผมเล่าให้แม่ฟังเลย
เออ
ผมไปหาไอ้แก้วที่วัด จะไปดูมันท่องขันนาค
ทำไม
เห็น พี่กุลเนี่ยเขาแต่งตัวโชว์สายเดี่ยวนู่นสายเดี่ยวนี่มาหาไอ้แก้วที่วัด
ใส่ชุด
แล้วก็มาบอกว่าพี่แก้วพี่กุลรักพี่แก้วไอ้นี่เขาบอกเลยกูอ่ะพี่แก้วไม่ได้รักพี่กุลแต่รักเหมือนน้องสาวกูเท่านั้นอีนี่เสียใจ
เออ อุ้ยเสียใจ
รับไม่ได้นี่ไปนั่งซึมอยู่ใต้ต้นโพนู่นน่ะ
อุ้ยดัดจริต
ฉันก็เดินผ่านจะกลับบ้านใช่ไหม
เออทำไม
อีนี่เขาเรียกเลยพี่เกดว่างไหม
เออ
เป็นอะไรล่ะน้องเป็นอะไรร้องไห้ทำไมเสียใจอะพี่แก้วพี่ที่บ้านหนูแอร์เสียซ่อมแอร์ให้หน่อยแน่เปิดห้องผมก็เฮ้ยผมคนใจบุญนะแม่ผมก็ไปบ้านมันไปดูแอร์ไปถึงปุ๊บแอร์มันไม่ติดแม่มันก็บอกว่าเดี๋ยวหนูมานะเดี๋ยวหนูเอาน้ำมาให้มันเข้าห้องไปเลย
เออ เออ มากเลย
ผมก็ซ่อมแอร์ออกมานี่จุดนี่กระโจมอกสั้นเท่านี้
เออ เฮ้ย
ผ้าถุงออกมาแล้วมันนั่งอยู่โซฟาแล้วก็โชว์ขาอย่างเงี้ยโชว์ขาลายๆมันน่ะคืออย่างนี้เลย
เออเออ
นี่เลยนะผมก็เห็น
เออ ได้
แล้วผมไม่ใช่พี่พระปูนนะแม่ผมจะช้าทำไมผมก็เลยสังวาสแม่มเลยอะ
เออ เออ
เอ้ยที่มึงเล่านะมันเรื่องช่างแอร์ในตำนานเปล่า
จะอะไรเรื่องจริงกูพูดไหมอะ
มึงอะมันซาดิสกูจะพูดให้ฟังทั้งหมดเลย
สนิทอะไร
มึงซาดิสลูกมึงเล่าให้กูฟังบีเอ็ม
เราอะไรอะ
เมื่อคืนพ่อกับแม่ทะเลาะกันลั่นบ้านเลยเบล ทะเลาะกันยังไง ทำไมล่ะลูกเอ็มมันบอกป้าไม่รู้เป็นอะไรฉีกขาแม่แม่ร้อง ไอเราก็ถามว่าเออแล้วตื่นเช้ามาเป็นยังไงบ้างลูกเขาดีกันไหมหนูก็ไม่รู้เหมือนกันเห็นแม่ทอดไข่ให้พ่อกินเฉยเลย
แหมลูกมันก็พูดเหมือนกันแหละ
พูดอะไร
ลูกมึงไงบอสตันน่ะ
ไอ้บอส
บอก ไอ้บอสตันบอกกูบอกลุงวิทย์กลับไปอ่ะพ่อไม่นอนบอกทำไมอ่ะแม่ร้องทั้งคืนเลยบอกทำไมพ่อเข้าถ้ำกูก็ไม่รู้ว่าเข้าถ้ำอะไรกูนึกว่ามังกร
รู้มากเด็กขี้
มันรู้ได้ไงวะไอเบลอุตส่าห์กั้นฉาก
ไอ้เป็ดรู้อะไรไม่ได้
เรื่องจริงไงวะน่ะ
รู้อะไรไม่ได้กูเล่นลิเก
มันจะฆ่าผมแม่
แม่แม่ฟังพี่กุลก่อน
ยังไงฮะ ให้ฟังยังไง
นะ ฉันขอร้องแม่ให้พี่กุลได้พูดบ้าง
ขอร้อง อุ้ย
พี่กุลแม่ก็เป็นผู้หญิงเหมือนพี่กุลนะแม่
เป็นผู้หญิงแล้วยังไงนี่ไอ้แก้วกูจะบอกไว้ให้นะเว้ยของแบบเนี้ยปรบมือข้างเดียวมันไม่ดังหรอกเว้ยถ้าผู้หญิงเนี่ยไม่ไปให้ท่าซะก่อนน้อยน้อยน้อยอีพี่กุลอุ้ยแต่งตัวสวยทำตัวใส่ซื่อ
ฟังกูนะ
แม่
ลอยหน้าลอยตา
พอแล้วแม่พอแล้ว
อย่านึกว่ากูไม่รู้นะเว้ยว่ามึงน่ะชอบไอ้แก้วลูกชายคนโตของกูทำไม
แม่พอแล้ว
พอลูกชายคนโตกูก็ไม่ชอบมึงแท้แท้ไปหาลูกชายคนเล็กพอก็ทำไม่ถูกใจทำเป็นร้องห่มร้องไห้โอ้ยทุเรศ
ไหมพูดอย่างนี้เลยอีกา
เฮ้ย
เฮ้ย
ทีนี้
จะเอามีดมาทำไมเนี่ย
แม่กูนะ
จะไปห้ามมันเหรอ
มัน คม
เฮ้ย มันเฉือนเอาตอแหลออกนิดเดียว
เฮ้ย
แค่นิดเดียวเลย
อะไร
เฮ้ย
ไม่เยอะเก็บให้แกใช้หน่อย
เดี๋ยวหลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว
ทำไมกูทำอะไรมึง
เดี๋ยวเคลียร์กัน
ทำไม
เจอแน่
เดี๋ยวเคลียร์กันเรื่องกั้นฉาก รู้อะไรไม่ได้มึงเนี่ย
นี่แม่เอางี้นะไม่ต้องฟังแล้วแม่ขนาดแม่มีชีวิตอยู่ไอ้แก้ว
ทำไม ทำไม
เออ
พาคนนอกไปทำร้ายคนในบ้าน
จริง
ไม่ใช่เป็นน้องมันนะน้องแท้ๆมันทำร้ายฉันได้อะ
เออ
ถ้าเกิดแม่ตายโหงตายห่าไปแล้วเนี่ยฮะไม่ฆ่าฉันตายคาบ้านหรือไง
เออ
วันนี้แม่เลือกเลย
จริงลูก
ถ้าบ้านนี้มีฉัน
อืม
ต้องไม่มีไอ้แก้วแต่ถ้ามีไอ้แก้วฉันไม่อยู่
โอ๊ยตายแล้วแกด้วยนะ แกลูกจะไปไหนแล้วลูก
ไปอยู่กับเจ้าภาพอยู่พี่แจ็คจะเอาเครื่องเสียง
ต้องขนาดนี้เลยเหรอวะ
ไม่ได้ลูกไม่ได้อยู่กับแม่ก่อนโอ้
เดี๋ยวหากินที่นี่เลย
ย
เดี๋ยวอยู่ที่นี่
ใจเย็นก่อน
ผู้หญิงเยอะนครปฐมนครศรีผู้หญิงว้าวเลย
โอ้ยใจเย็นลูกใจเย็นลูกใจเย็นลูกโอ้ย
เดี๋ยวนอนนี่คืนนี้ไม่กลับ นอนนี่
นครปฐมอ่ะ
เออกูนอนนี่นครศรีกูชอบ
อะไร ยังไม่เลิกกับอีเกียวอีกเหรอ
เกี้ยวป้ามึงไง
อันนั้นตะกูตากากดูนะ
เออมึงรู้ได้ไงกูชื่อนี้รู้ได้ไง
กูได้กับอีกอน
เดี๋ยวก่อนลูกตราบใดที่แม่
ผมไม่อยู่
แม่
ยังมีชีวิตอยู่ใครหน้าไหนก็เอาผิดเองไม่ได้ทั้งนั้นหรอกเว้ย
ไม่เอา ก็ดูมันดิ
อยู่ที่นี่ก่อนเดี๋ยวแม่จัดการให้
แม่ครับ แม่ให้มันมารับผิดชอบพี่กุลเลยไปสู่ขอพี่กุลก็แต่งงานเขาเสียหายนะแม่
ทำไม น้องมึงทั้งคนมึงพาพวกมาลุมอย่างนี้มึงยังไม่เข้าข้างน้องอีกหรือไงไอ้แก้ว
โอ้แม่แม่ไม่เข้าใจ
ทำไมอ๋อ
ก็แค่ไปรับผิดชอบ
อย่างว่าสงสารมันอ๋อรักมันแล้วหรือไงมึงหลงเสน่ห์มันหรือไง
ไม่ใช่แม่
ฮะ มึงไม่ต้องพูดเลยกูไม่อยากฟังเลยทั้งนั้นมึงจำเอาไว้เลยนะพวกมึงมึงมึงทุกตัวใส่หัวออกจากบ้านกูไป ส่วนมึงไอ้แก้ว มึงอย่ากลับให้กูเห็นหน้าอีกออกไป
โชคดีเว้ย
แม่
ไปลูกไป
แม่ไป เดี๋ยวฉันพานี่ให้บวชให้แกฉันบวชให้แกเอง
เดี๋ยว จะบวชให้แม่อยู่แล้วนะ
ไปเลยออกไปเลย ออกไป ออกไปเลยออกไปเลย